ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ห้าประเด็นหลังเกมพรีเมียร์ลีกศึกลอนดอนดาร์บี้เวสต์แฮมสามเชลซีสอง
รับ iPhone สิบสาม Pro Max ทุกสัปดาห์ แอดไลน์ได้ที่ แอท บี เค เค เก้า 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 ที เอช หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ แล้วไปพบกันนะครับ
หนึ่ง ติอาโกซินวาโดดเด่นครึ่งแรก แม้จะเริ่มต้นด้วยจังหวะที่ออกจะดูกักกักบอลไม่เป็นใจกับเขาไปสักหน่อยในช่วงต้น แต่การยืนตำแหน่งถูกที่ถูกเวลาและการมงบอลกดลงพื้นอย่างเด็ดขาด ก็กลายเป็นประตูที่ทำให้เชลซีออกสตาร์ทโดยการขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ตามด้วยการสกัดบอลจากเส้นประตูในอีกไม่กี่ใจถัดมา สอง ความผิดพลาดเล็กน้อยเป็นเหตุให้เสียประตู ความไม่เด็ดขาดของแข้งเชลซีทั้งจอร์จินโญ่และเอดูอาร์เมนดี้นำไปสู่การเสียลูกจุดโทษอันเป็นประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งของเวสต์แฮมในครึ่งแรก นับเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลที่ไม่น่าเสีย รวมไปถึงการสกัดกันไม่ขาดที่หน้าปากประตูของตนเองนำไปสู่การเสียประตูสองต่อสอง กระทั่งช่วงท้ายเกม ความประมาทของเมนดี้ก็ทำให้เจ้าถิ่นฉวยโอกาสพังประตูสามต่อสองดับสิงห์บลูในที่สุด สาม คลาสของซีเยกและเมาส์สร้างความแตกต่าง แม้เชลซีจะตกเป็นฝ่ายปราชัยในเกมนี้ แต่ต้องสู้หกประตูสองต่อหนึ่งของพวกเขาว่ายอดเยี่ยมอย่างแท้จริง เมื่อบอลจากเท้าของฮาคิมซีเยกแม่นราวจับวางแอสซิสต์ให้กับเมสันเมาท์วอลเล่ตั้งแต่จังหวะแรกจบสกอร์อย่างงดงาม สี่ ลูกากูยังต้องการเวลาเคาะสนิม โรเมลู ลูกากูถูกส่งลงสนามหลังพักครึ่งแทนที่ไคฮาแวสที่ได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถเล่นต่อไหว แต่เจ้าตัวไม่สามารถรักษาระดับความเข้มข้นของเกมรุกสิงห์บลูไว้ได้ เมื่อมักถูกแนวรับของขุนค้อนรุมกินโต๊ะ รวมไปถึงบอลจากเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ได้สร้างโอกาสให้เขาอย่างถนัดถนีนัก ห้า มนต์ขลังลอนดอนดาร์บี้ โดยคุณภาพผู้เล่นฟอร์มการเล่นรวมไปถึงรูปแบบการเล่นทำให้เชลซีได้รับการคาดหมายว่า พวกเขาจะสามารถเบียดเข้าป้ายเก็บสามคะแนนได้สำเร็จจากกูรูหลายสำนัก แต่ด้วยศักดิ์ศรีของศึกลอนดอนดาร์บี้ ความกระตือรือร้นที่บรรดาแข้งเดอะแฮมเมอร์สแสดงให้เห็นไปจนถึงการฉกฉวยโอกาสจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เวสต์แฮมหักปากกาเซียนคว่ำเชลซีสำเร็จ พอเมอร์สันอดีตกองกลางของอาร์เซนอลเชื่อว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์กองหลังของเชลซีตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญากับสโมสร เซนเตอร์ทีมชาติเยอรมันกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้า ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ยอมต่อสัญญากับสโมสร ซึ่งในความเห็นของเมอร์สันเชื่อว่า รูดิเกอร์ตัดสินใจตั้งแต่ตอนถูกแฟรงค์แลมพาร์ดดองเป็นตัวสำรอง แม้จะเกิดใหม่ในยุคของโธมัส ทูเคิ่ลก็ไม่เปลี่ยนแปลง เชลซีจะคิดถึงอันโตนิโอ รูดิเกอร์เมื่อเขาจากไป เพราะมันต้องใช้เงินถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์เพื่อหาใครมาแทน เมอร์สันกล่าวผ่านเดลี่สตาร์ รูดิเกอร์จะย้ายออกไปอย่างแน่นอน ถ้าเขาต้องการเซ็นสัญญาใหม่เขาคงทำไปแล้ว ตอนนี้หมดโอกาสที่จะรั้งเขาให้อยู่ต่อไปแล้ว แต่นั่นไม่ใช่ความผิดของโทมัส ทูเคิลผมคิดว่าเขาตัดสินใจไปแล้วเมื่อแฟรงค์แลมพาร์ดตัดเขาออกจากทีม แม้ว่าเขาจะเป็นผู้เล่นกำลังสำคัญนับตั้งแต่ทูเคิลเข้ามาและคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรูดิเกอร์ก็ไม่ลืม ตอนนี้ทีมต่างๆเข้าคิวเพื่อเซ็นสัญญากับเขาและบางทีมจะจ่ายเงินก้อนโตเพื่อได้เข้าไปร่วมทีม เขาเป็นหนึ่งในสองผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดทั้งฤดูกาลสำหรับผมและไม่ง่ายที่จะหาใครมาแทนแต่ทูเคิลควรจะคิดได้แล้วว่าใครจะมาแทน มีเซ็นเตอร์ระดับโลกอยู่ไม่มากนักและคนที่เข้ามาก็ต้องใช้เงินเพื่อดึงเข้ามา นั่นคือเหตุผลที่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเมื่อสโมสรปล่อยให้ผู้เล่นหมดสัญญาแบบนี้มันไม่สมเหตุสมผลเลย ทูเคิลอธิบายเหตุผลปล่อยบิ๊กเคิร์ตย้ายทีม โทมัส ทูเคิลยอมรับว่าสโมสรต้องแบกรับความเสี่ยงในการปล่อยตัวเคิร์ตซูมาออกจากเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังนักเตะอยู่ค้าแข่งกับสิงห์บลูมานานกว่าเจ็ดปี กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสได้รับโอกาสย้ายข้ามฟากไปค้าแข่งที่ลอนดอนตะวันออกเมื่อเวสต์แฮมยื่นข้อเสนอซึ่งซูมาเชื่อมั่นว่าสิ่งดังกล่าวเป็นเรื่องที่ perfect สำหรับก้าวถัดไปในอาชีพค้าแข่งของเขา ในการให้สัมภาษณ์ก่อนเผชิญหน้ากับซูมาและผองเพื่อนเวสต์แฮมในวันเสาร์นี้ทูเคิลยอมรับว่าผลงานของเทฟโฟชลูบาในช่วงปรีซีซั่นมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของสโมสรที่ปล่อยให้บิ๊กเคิร์ตได้ move on เราทดแทนเขาด้วยเทฟโวเพราะว่าเรามีความเชื่อมั่นในตัวของเทฟโวทูเคิลอธิบาย จนกระทั่งถึงโมเมนต์นี้พวกเราไม่สามารถปล่อยให้เขาย้ายทีมได้เพราะแน่นอนว่าเรามีความเห็นแก่ตัวและเราต้องดูว่าเรามีขุมกำลังที่แข็งแกร่งหรือเปล่า แต่คุณก็ต้องพิจารณาสถานการณ์ของเคิร์ตและมุมมองของเขาด้วย เขามีความแข็งแกร่งเขาเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกที่มีประสบการณ์และเขาก็เจอปัญหาจากการตัดสินใจให้เซซ่า อัสปริโกตามาลงเล่นในแบ็กทรี ตัดสินใจให้อันเดรส คริสเตนเซนและโทนี่ รูดิเกอร์ทำหน้าที่แผงแบ็กทรีเพราะนี่คือการแข่งขันโดยตรงกับตำแหน่งของเขาดังนั้นเขาจึงไม่รับเวลาลงสนามเพียงพอสำหรับสถานะและคุณภาพ รวมทั้งตำแหน่งที่เขาต้องการในช่วงเวลานี้ของการค้าแข่งด้วยเราคุยกันหลายครั้งระหว่างพรีซีซั่นแล้วก็นำมันมาสะท้อนถึงตำแหน่งของเขาและของพวกเรายิ่งเราได้รู้จักเทปโบมากขึ้นเราคิดว่าถ้าเคิร์ตเข้ามาหาพร้อมความปรารถนาที่จะย้ายทีมเขาก็สามารถทำแบบนั้นได้เป็นเวลาหลายสัปดาห์มันไม่มีข้อเสนอที่ทำให้เขาสนใจดังนั้นเรื่องนี้ก็ชัดเจนมาเสมอสำหรับผมนะผมรักเคิร์ตแล้วผมก็บอกว่าผมรักเขา ผมบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดคุยเรื่องพวกนี้กันเพราะผมคงแฮปปี้ถ้าเขาอยู่ต่อแม้ว่าเทปโบจะก้าวเข้ามาก็ตาม ผมบอกว่าคุณเป็นนักเตะที่มีคุณภาพระดับสูงและคุณก็ต้องสู้เพื่อตำแหน่งของคุณคุณมีโอกาสลงเล่นเสมอแต่มันเป็นการแข่งขันที่ยาก เกมรับที่เกิดในเมืองลียงลงตัวจริงให้กับเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกสิบนัดหลังสุดโดยเขาเป็นคนพังประตูชัยช่วยต้นสังกัดเอาชนะลิเวอร์พูลสามต่อสองเมื่อไม่ถึงหนึ่งเดือนที่แล้ว เขาเป็นคนที่สุดยอดมาเสมอในห้องแต่งตัว รวมถึงในสนามด้วย ทูเคิลยิ้มกว้าง คือชื่อกลางของเขาคือแฮปปี้ เรื่องนี้มันมีเหตุผล เขามีรอยยิ้มที่กว้างที่สุด ซึ่งคุณคงจะนึกภาพออก เวลาที่เขายิ้ม มันจะทำให้คุณมีความสุขได้ทันที เขามีอิทธิพลที่สำคัญและเขาก็รับความเคารพอย่างดี ช่วงท้ายมีข้อเสนอมาจากเวสต์แฮมและในช่วงท้ายเขาก็ตัดสินใจได้ เขาโทรมาหาผมแล้วเราก็ได้พูดคุยกัน นี่อาจจะเป็นข้อเสนอที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขา กุนซือชาวเยอรมันกล่าวด้วยว่าความเสี่ยงในการทดแทนซูมาด้วยเทปโวชลบาออกผลแล้ว เราต้องทำการตัดสินใจและเราก็เคารพความปรารถนา เพราะเขาค้าแข้งอยู่ที่นี่มานาน เราเลือกเสี่ยงนิดหน่อยในการมอบความเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ให้กับเทปโว ซึ่งในตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเขาจะเล่นได้ในระดับที่สม่ำเสมอหรือเปล่า บอสเสริม ผมคิดว่าเราได้รับรางวัลนะ และเราก็ปล่อยเขาทำแบบนั้น ผมไม่ทำอย่างอื่นนอกจากคำพูดดีๆสำหรับเคิร์ต ผมมีความสุขที่เคยเป็นโค้ชของเขา และมีความสุขที่เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเวสต์แฮม ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจเลย หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ